จะเป็น power power ตัวหนึ่งปีตัวหนึ่งเนี่ย ก็ power ตัวหนึ่งปีตัวหนึ่งก็จะทำเป็นสองคูณสอง สองคูณสองก็คือจะทำเป็นต่อแบบโมโนอะนะเบส ครึ่งหนึ่งไปทำเบส ครึ่งหนึ่งไปทำกลางแต่ว่าลูกค้าที่มาหน้าร้านเนี่ยต้อยจะติดจะจะติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้นะ จะติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้เนี่ยก็ทำทำเป็นเบสเฮียต้อยก็จะติดเป็นเบสไว้ทำเป็นข้างครึ่งหนึ่งทำเป็นกลางเฮียต้อยก็จะติดเป็นกลางไว้นะเนี่ยลูกค้าระบบโมโนก็ ก็จะมีสายสัญญาณเนี่ย สายสัญญาณนะสายสัญญาณนี่ก็คือเบสนี่เราก็มาเสียบข้างเบสให้ดังกึกเลยนะ เบสแล้วก็เสียบรูนี่ด้านนะด้านใครด้านมันอันนี้เป็นเบสนะทำเป็นครึ่งหนึ่งไปต่อเป็นเบส แล้วครึ่งหนึ่งก็ไปต่อกลาง เอามาต่อกลาง นะต่อกลางจะต้องจะติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้ลูกค้าหน้าร้าน ต่อเป็นกลางอันนี้ก็จะเป็นระบบ mono mono ก็คือ จะมีสายสี่เส้น เส้นที่หนึ่งนะ เอามาทำเป็นเบสนะทำเป็นโลสเปคคอนนี้นะ ลูกค้าต้องสังเกตริมหน่อยนะริม ริมให้มันเข้าคล่องๆนี้นะแล้วก็หมุนให้ดังแก๊กเลยนะ นะเส้นหนึ่งนะ ลูกค้าก็เอาไป ต่อเข้าที่เบส ที่เบสแล้วเนี่ยต่อเข้าที่ ตัวเบสเลยนะตัวนะตัวนี้นะ อันนี้เป็นระบบ mono แล้วลูกค้าก็เอาเบสพ่วงกัน แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะลูกค้าลูกค้าก็เอามาทำเป็นกลาง เสียงกลางนะ แล้วก็เอาเสียงกลางมาเข้าที่เสียงกลางแล้วก็เอาเสียงกลางพ่วงกัน อันนี้สายมันไม่ถึงไม่เป็นไรลูกค้าก็เข้ากลางแล้วเอากลางพ่วงกันอย่างเงี้ยนะสายที่ให้ไปเหลืออีกสองเส้นก็คือเอาไปพ่วงกันเนี่ยต่อต่อเบสพ่วงกันต่อกลางพ่วงกันอันนี้ก็ได้ละเป็นระบบ mono ระบบ mono นะระบบ mono นะแต่ถ้าลูกค้าจะทำเป็นสี่คูณสี่เป็นสเตอริโอทำเป็นสี่คูณสี่ลูกค้าต้องมี power สองตัว power สองตัวก็คือว่าจะใช้ power ตัวเดียวกันนี่แหละ ก็ตัวตัวล่างก็ทำเป็นเบส ตัวบนตัวตัวบนก็ทำเป็นกลาง นะทำเป็นกลาง ตัวล่างทำเป็นเบสบนทำเป็นกลาง ทำเป็นเบสติดสติ๊กเกอร์ให้ลูกค้าเลยทำเป็นเบสนะนะทำเป็นเบส อันนี้ก็เบสนะ เบสซ้ายเบสขวาเลยนะ ตัวนี้ก็ทำเป็นกลาง ตัวบนที่ทำเป็นกลางนะทำเป็นเสียงกลาง ทำเป็นเสียงกลางนะ ตัวบนนี้ทำเป็นเสียงกลางนะลูกค้านะ อันนี้เฮต้อยลองติดให้ลูกค้าดูงี้นะพอเสียงกลางได้มี power สองตัวแล้วเป็นระบบสเตอริโอแบบสเตอริโอเบสก็แยกเบสกลางก็แยกกลางนะ power ตัวล่างทำเป็นเบส power ตัวล่างทำเป็นเบสนะลูกค้า ลูกค้าก็เอาคู่เนี่ย power ตัวล่างเนี่ยที่สายสัญญาณสองเส้นที่เสียบเข้าไปเนี่ยลูกค้าเอาเสียบเข้าคู่นี้เลยฮะคู่ sub bass นี่เลยฮะเสียบเข้าไปเลยฮะ เข้านะ เข้าดังกึกเลยนะ ตอนนี้เพราะว่าตัวบนเราจะทำเป็นกลาง เรามาทำเป็นกลางแล้วนะเป็นกลางก็เรามาทำเป็นกลางแล้วก็ เสียบเหมือนกันเนี่ยเหมือนกันฮะแต่ว่าเอาสายสัญญาณสองเส้นเนี่ย jack phone เนี่ยนะ เรามาเข้าเป็นเสียงกลางตัวนี้นะเข้าเป็นเสียงกลางเลยนะคู่นี้นะ นะ ตอนนี้ ก็จะมีสายสัญญาไอ้สายลำโพงสี่เส้นเหมือนกัน เป็นสายลำโพงสี่เส้นเหมือนกันนะ แล้วก็ เราก็ต่อแบบสเตอริโอและเบสตัวล่างมาทำเป็นเบสฮะ ตัวล่างทำเป็นเบสนะตัวล่างเราเอาไปทำเป็นเบส คู่นี้ทำเป็นเบสเลยนะ ลูกค้า เอาปลดนี่ออกเลยไอ้สายนี้เราไม่เอาแล้ว แล้วก็มาต่อทำ ทำเป็นเบสเลยฮะลูกค้า ต่อเข้าทำทำเป็นเบสเลยนะเนี่ยเนี่ยลูกค้านะ เนี่ย ทำเป็นเบสเลยนะ ทีนี้ก็ตัวบน ตัวบนเราก็ทำเป็นกลาง นะอิสระแล้วนะลูกค้ายังไม่ไม่ไม่งงนะจะเป็นอิสระแล้วตัวบนเราเรามาขับกลาง กลางก็มีสองใบเบสก็มีสองใบก่อนนะ แล้วก็เอาสายมันไม่ถึงไม่เป็นไรลูกค้าต่อเข้าไปอย่างเงี้ยนะต่อเข้าไปอย่างนี้เลยนะซ้ายใบหนึ่งขวาใบหนึ่งแล้วนะนะลูกค้านะคงคงไม่งงนะเพราะสายมันไม่ถึงเมื่อกี้ ระบบสเตอริโอเนี่ยลูกค้าก็ ลูกค้าก็ตั้งความถี่ข้างหลังเนี่ยซ้ายขวาได้เลย นะอันนี้สองปุ่มนี้ลูกค้าตั้งปรับความถี่ได้เลยนะตัวนี้เป็นเบสนะลูกค้าปรับความถี่ซ้ายซ้ายขวาละก็ตอนนี้ทำเป็นสเตอริโอได้แล้ว แต่ถ้า mono เนี่ยลูกค้า mono มันจะตั้งได้ตัวเดียวนะแต่จะต้อยจำไม่ได้ว่าตัวไหนนะลูกค้าลองดูได้ว่าความถี่ตัวไหนเนี่ยจะ จะจะทำได้ตัวเดียวนะถ้าเป็นระบบ mono อันนี้ก็จะเป็นเบรกได้เหมือนกันนะ เบรกได้เหมือนกัน สังเกตสวิตช์สวิตช์ตัวนี้สำคัญมากเลยนะ ลูกค้าเอาไว้ที่กลางเนี่ย อันนี้ไม่ได้กลางแล้วไหม นะต้องอยู่ตรงกลางสเตอริโอนะอยู่ตรงกลาง นะสวิตช์จะนะลูกค้าผลักไว้ที่กลางเลยนะบางทีลูกค้ามือไปโดนเนี่ยเดี๋ยวเสียงจะไม่ออกเป็นสเตอริโอนะ ตัวนี้ระบบ mono ก็เหมือนกันลูกค้าก็เอาไว้ที่ กลางเหมือนกันนะสวิตช์ตัวเนี้ย ตอนนี้ก็คือลูกค้าก็ถ้าเกิดลูกค้ามีมีชุดอย่างนี้อยู่แล้วชุดชุดสองคูณสอง สองคูณสอง mono อยู่แล้วจะทำเป็นสเตอริโอได้ไหมได้ครับลูกค้าลูกค้าซื้อสั่งซื้อ power อีกตัวหนึ่ง สั่งซื้อ power อีกหนึ่งตัวนะ power อีกหนึ่งตัวไปทำระบบสเตอริโอแต่ลูกค้าสายสายเนี่ย สายนี้ไม่ต้องซื้อแล้วนะถ้าลูกค้าทำสองคูณสองอยู่นะนอกจากลูกค้ามาทำสี่คูณสี่ลูกค้าต้องเพิ่มสายลำโพงอีกอีกอีกเอาไปพ่วงกันเนี่ย หนึ่งเส้นสองเส้นอีกสี่เส้นถ้าลูกค้าทำเป็นสี่คูณสี่นะแต่ลูกค้าไม่ได้ทำเป็นสี่คูณสี่ลูกค้าก็ไม่ต้องซื้อสายลำโพง แต่ลูกค้าก็ต้องซื้อสายสัญญาณ สาย jack phone เนี่ยถ้า mono เนี่ยจะมีสายสัญญาณอยู่ลูกค้าจะมีอยู่แล้วสองเส้นใช่ไหม ลูกค้าจะเพิ่ม power อีกตัวลูกค้าก็ต้องซื้อบอกแอดมินเลยต้องต้องอซื้อลำซื้อ power อีกหนึ่งตัว แล้วก็สายสัญญาณสาย mono เนี่ยหนึ่งตัวเพื่อจะมาต่อเป็นสี่คูณสี่เป็นแบบนี้นะซึ่งลูกค้า power ตัวนี้ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ นะเป็น power ที่ตัวเดียวกันนะที่ตัวบนตัวล่างก็คือตัวเดียวกันนะเป็นรุ่นเดียวกันนะลูกค้า พูดถึงเสียงนะลูกค้านะ เสียงนี้นะ ก็ระบบสเตอริโอมันก็ดีฝ่าระบบโมโนอยู่แล้วฮะมันก็จะได้แยกเบส แยกกลาง <coughs> เสียงกลางก็จะแยกกันนะแยกเบสแยกกลาง ก็ระบบสเตอริโอมันจะมันมันจะดีฝ่าระบบโมโนอยู่แล้วฮะแต่ลูกค้าต้องเพิ่ม power อีกหนึ่งตัวเท่านั้นเองแล้วเพิ่มสายโมสายสัญญาณระบบสเตอริโอเนี่ยก็เสียง ออกซ้ายออกขวามันขึ้นอยู่กับเพลงมานะก็เสียงเบสก็ออกเป็นเบสเสียงกลางก็ออกเป็นกลางเลยนะแน่นๆนะอย่างเรื่องรับประกันนะลูกค้า power ของเฮียต้อยเนี่ยจะมีมอกอยู่ตรงนี้นะนี่นะ power ของของบริษัทนากาชิเนี่ยจะมีมอกไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะลูกค้า นะต้องพิมพ์เดี๋ยวนี้เขาเขาไม่ยอมให้ติดสติ๊กเกอร์นะต้องพิมพ์นะอย่างเงี้ย power ปีเนี่ย power ของของบริษัทนากาชินะของของนากาชิของเฮียต้อยนะจะรับประกันหนึ่งปีนะลูกค้ารับประกันหนึ่งปีลูกค้าซื้อไปหลังจากได้รับของแล้วภายในเจ็ดวันนะภายในเจ็ดวันถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมามันเกิดขึ้นได้ถ้าเป็นอะไรขึ้นมานะก็ทางบริษัทจะจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะแต่ต้องภายในเจ็ดวันนะลูกค้าภายในเจ็ดวันนะ ก็ถ้า ภายในเจ็ดวันลูกบริษัทจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยแต่เพราะว่าเนี่ยจะรับประกันหนึ่งปีอยู่แล้วฮะลูกค้า